สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเซลดาวนะคะวันนี้นะคะได้โอกาสดีได้ฤกษ์ดีอีกแล้วนะคะได้ปล่อยมาสด้าสองสีดำคันนี้อีกแล้วลูกค้านะคะท่านนี้มาจากวังยาวด้วยนะคะบรรยากาศการส่งมอบจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานหนึ่งปีนะคะอยากได้รถสไลด์รถสไลด์สไลด์ให้ฟรีเจ็ดสิบกิโลเมตรเนาะค่ะนะคะก็รถลูกค้านะคะได้ออกไปหลายวันแล้วล่ะออกไปนานแล้วเช่นกันนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเกิดแบตหมดเนาะเราก็มีบริการพ่วงแบตให้นะจ๊ะจะบอกเลยนะคะว่าที่นี่นะคะบริการเยี่ยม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 มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะค่ะคุณพ่อชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อวันชัยสาครครับ
ค่ะมาจากที่ไหนคะ
หมู่สิบตำบลคลองทับจันทร์ครับ
อ๋อตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่เอ่ย
เกษตรกรครับ
อ๋อเกษตรกรปลูกอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ปลูกกล้วยครับเลี้ยงวัว
ปลูกกล้วย ได้กล้วยด่างไหมล่ะพ่อกล้วยด่างเขาขายต้นละแสนสองแสนกันอะมีไหม
อะ เหรอโอ้ยังครับยัง
ยังเนาะ <laughs> แล้วมาออกรถที่นี่รถสภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ก็สภาพดีครับ
สภาพดีเนาะบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ประทับใจครับ
ค่ะประทับใจตรงไหนบ้างคะมาออกรถวันนี้
บริการกับพนักงานบริการดีครับ
โอเคค่ะแล้วพ่ออยากจะฝากถึงคนที่อยากมาออกรถ
ครับออกรถออกรถที่สมชายครับ
แนะนำให้หน่อย
ไม่มีผิดหวังครับ ไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับ
สมชายสุดยอด
สมชายสุดยอดครับ
ก่อนการส่งมอบรถทุกคันนะคะก็จะมีทีม คิว ซี นะตรวจดูความเรียบร้อยของรถนะคะแล้วก็ก่อนส่งมอบรถก่อนรถออกไปนะคะก็จะมีทีมช่างนะคะมาอธิบายวิธีการใช้งานรถนะคะเผื่อคุณลูกค้าท่านใดเนาะที่มีรถคันแรกเป็นของตัวเองนะคะยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ว่ารถคันนี้ฉันต้องทำอะไรบ้างนะคะก็จะมีทีมช่างนะคะคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับคุณลูกค้านะคะการอธิบายการใช้งานของรถนะคะก็เป็นไปตามภาพด้านหลังเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย